สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับ เตรียมพบกับ Meet and Greet ลีโอ โฟกัส หลังจากที่ ลีโอ โฟกัส ได้โชว์ฝีไม้ลายมือในรายการกับยุ้งข้าวฟันฟีดที่ทั้งคู่ออกมาโชว์การร้องเพลงร่วมกันครับจนทำให้แฟนๆได้จับตามองความสามารถของทั้งคู่เป็นอย่างมากทั้งสองหนุ่มดีกรีไม่ธรรมดานะครับมีความสามารถล้นหลามลีโออธิปหรือลีโอไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคเด็กหนุ่มเสียงดีจากปทุมธานีที่รักษาแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคพร้อมกับคว้าแจ็คพอตจากรายการมาสะสมเพิ่มเติมหลังจากเอาชนะผู้เข้าแข่งขันอย่างลุงทอยได้สำเร็จหนุ่มลีโอนะครับก็ได้ประกาศกลางรายการขอช่วยเหลือมอบเงินปิดหนี้ให้ลุงทอยเพื่อผ่อนปรนภาระทำเอาแฟนซาบซึ้งในน้ำใจและก็ชื่นชมอย่างล้นหลามคว้าแชมป์สองร้อยสมัยมีผลงานเพลงขอลาออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอีกด้วยครับ ด้านโฟกัสจรัสพลนะครับแชมป์รายการที่มีทั้งความสามารถและจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ท้าฝันซึ่งก่อนที่จะมาถึงรายการไมค์หมดหนี้นั้นนะครับตัวของโฟกัสเองก็มีเส้นทางการแข่งขันที่น่าสนใจสุดๆก่อนจะอำลารายการพร้อมตำแหน่งแชมป์ห้าสิบแปดสมัยปัจจุบันนี้นะครับตัวของโฟกัสเองกลายเป็นศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปแล้วและนอกจากความสามารถหลายๆคนยังชื่นชมเขาในฐานะผู้เข้าแข่งขันที่สมทบทุนผู้ท้าฝันคนอื่นมากกว่าหลักแสนและเขาทำสิ่งนี้ตั้งแต่รอบแรกๆที่ลงแข่งและหลังจากนี้ไปนะครับโฟกัสจะมีผลงานเพลงอะไรให้ติดตามกันแฟนๆปักหมุดรอได้เลยนะครับล่าสุดครับทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดต้นสังกัดของทั้งคู่นะครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจนะครับแจ้งข่าวแฟนๆทั้งสองหนุ่มเตรียมจัดกิจกรรม Meet and Greet ครั้งแรกโดยระบุข้อความว่ามาตามเสียงเรียกร้อง Meet and Greet ลีโอ โฟกัส ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้บัตรราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทรับจำนวนจำกัดสถานที่ติดตามรายละเอียดในเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดสนใจลงชื่อใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด แฮชแท็กลีโอโฟกัสอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ